สุทิน ทิ้งทวนฉะคนปล่อยข่าวกองทัพไม่พอใจถูกการเมืองล้ำเส้นออกกฎหมายสกัดรัฐประหารเปรียบแหย่เสือ เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่โรงแรมคิงพาร์คอเวนิวถนนศรีนครินทร์กรุงเทพมหานครนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวระหว่างเป็นประธานเปิดงานครบรอบปีที่ 59 ของสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทย พร้อมกล่าวบรรยายพิเศษหัวข้อสื่อกับความมั่นคงตอนหนึ่งว่าช่วงที่ตนยังอยู่ในวัยหนุ่มได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่สื่ออยู่กับหนังสือพิมพ์ภูมิภาคในจังหวัดและมีความสุขกับการทำสื่อ ดังนั้นจึงรู้สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของสื่อและรู้ปัญหาของสื่อเป็นอย่างดีว่ามีอะไรบ้างโดยเฉพาะการหารายได้จากโฆษณาเรียกว่ามองตาก็รู้ใจโดยช่วงที่ตนหันมาเล่นการเมือง ได้เห็นบทบาทความสำคัญของสื่อและใช้สื่อสร้างประโยชน์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาประเทศชาติพัฒนาบ้านเมืองและท้องถิ่น โดยหลังจากที่ตนเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีหน้าที่รับผิดชอบงานด้านความมั่นคงของชาติ ดูแลประเทศและชีวิตของพี่น้องประชาชนถือเป็นภารกิจที่กว้าง ดังนั้นจึงต้องพยายามทำให้คนในสังคมไทยได้มีความเข้าใจกันและเข้าใจในทิศทางของประเทศ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายหากได้สื่อที่ดีมีคุณภาพมาให้ความร่วมมือช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานด้านความมั่นคงก็จะช่วยรักษาภารกิจทางด้านความมั่นคงได้ดียิ่งขึ้น ในทางกลับกัน หากไม่ได้รับความร่วมมือจากสื่อการสื่อสารทางด้านความมั่นคงก็จะมีปัญหามากและการสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างความเข้าใจก็จะมีปัญหาตามมาแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็เหนื่อยแล้ว วันนี้สังคมเปลี่ยนไปมากเป็นสังคมโซเชียลการผลิตและสร้างการรับรู้ในข้อมูลข่าวสารยากต่อการจะควบคุมหากมีผู้ไม่หวังดีต่อประเทศชาติใช้ความเป็นสังคมโซเชียล เพื่อทำลายล้างกันก็สามารถทำได้ง่ายๆสร้างปัญหาและความรุนแรงได้มากกว่าในอดีตมาก ดังนั้นสื่อจึงมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นรู้ทันการทันเกมทันโลกและทันคนนายสุทินกล่าวและว่า ปัญหาความมั่นคงได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบไปมากสู่ปัญหาความมั่นคงรูปแบบใหม่ในอดีตเราเคยคิดกันว่าอาจถูกประเทศนั้นประเทศนี้บุกรุกหรือเข้ามาก่อปัญหาความไม่สงบในประเทศ แต่วันนี้ปัญหาความมั่นคงของชาติที่ถือเป็นภัยคุกคามใหม่มาจากหลายทิศทางไม่ว่าจะเป็นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติปัญหายาเสพติดปัญหาโรคระบาด ไม่เว้นแม้แต่ภัยทางความคิดที่เกิดจากช่องว่างระหว่างวัย ซึ่งคนรุ่นใหม่มีความคิดและความต้องการอย่างหนึ่ง ขณะที่คนรุ่นกลางและรุ่นเก่าก็คิดอีกอย่างหนึ่ง ความแตกแยกทางความคิดถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงชาติรูปแบบหนึ่งที่น่ากลัวมาก หลายคนคงทราบดีว่าทุกวันนี้เรายังต้องเผชิญปัญหานี้อยู่ โดยเฉพาะความแตกต่างระหว่างวัยและระหว่างความคิด ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของสื่อที่จะช่วยสังคมไทยและช่วยภารกิจงานด้านความมั่นคงของชาติ ด้วยการสร้างความเข้าใจระหว่างวัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุ พร้อมยกตัวอย่างที่ตนเพิ่งประสบปัญหากับตัวเองเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนกรณีมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่พยายามจะปล่อยข่าวผ่านสื่อทำนองว่ากองทัพรู้สึกไม่พอใจบทบาทของฝ่ายการเมืองที่ล้ำเส้น เสมือนเป็นการแหย่เสือ โดยการเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ฉบับที่ พ.ศ.และร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหาร ฉบับที่ พ.ศ.เข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวมีสาระสำคัญคือ ฝ่ายการเมืองมีอำนาจจะหยุดยั้งการยึดทำรัฐประหารโดยการอำนาจ และให้อำนาจนายกรัฐมนตรีสั่งพักราชการทหารที่ใช้กำลังยึดหรือควบคุมอำนาจการบริหารราชการแผ่นดินจากรัฐบาลได้ รวมถึงการกำหนดเงื่อนไขการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพล ซึ่งตนยอมรับว่าได้เสนอร่างกฎหมายดังกล่าวเข้าสู่ที่ประชุมสภาจริง แต่ที่สื่อบางสำนักนำข่าวไปลงว่าการกระทำดังกล่าว สร้างความไม่พอใจให้กับผู้นำเหล่าทัพ และเป็นเหตุผลสำคัญทำให้ผู้นำเหล่าทัพหลายคนไม่เข้าร่วมในการประชุมสภากลาโหมที่ตนเป็นประธานในครั้งล่าสุด และเป็นสัญญาณบอกเหตุร้ายแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากฝ่ายการเมืองเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไป นายสุทินย้ำว่าในความเป็นจริงแล้วการประชุมสภากลาโหมเมื่อช่วงสายของวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานั้นผู้นำเหล่าทัพเข้าร่วมประชุมกันเกือบครบ ยกเว้นผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารบกที่ติดภารกิจในต่างประเทศและได้ทำหนังสือขอลาประชุมอย่างเป็นทางการมาแล้ว พร้อมจัดส่งผู้แทนเข้าร่วมประชุมตามปกติ ไม่ได้มีปัญหาที่ว่าผู้นำเหล่าทัพรู้สึกไม่พอใจ กระทั่งไม่เข้าร่วมประชุมสภากลาโหม เช่นที่สื่อบางสำนักพยายามจะชี้นำสังคมไทยแต่อย่างใด ผมได้ฟังข่าวก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะสื่อสมัยนี้มันลงข่าวได้ง่ายและลงได้ถี่ การเน้นย้ำข่าวบ่อยๆทำให้สังคมไทยเกิดความเข้าใจผิด ยิ่งผู้คนในสมัยนี้มีสมาธิสั้น อ่านข่าวแค่พาดหัวหรืออย่างมากก็แค่อ่านโปรยข่าว โดยไม่ลงรายละเอียดของข่าวก็เกิดความเชื่อในข่าวนั้นๆแล้วที่ผ่านมามีนักการเมืองหลายคนได้รับความเสียหายจากข่าวทำนองนี้เนื่องจากคนทั่วไปไม่อ่านข่าวเยอะอ่านแค่หัวข้อข่าวพาดหัวข่าวนายสุทินระบุและว่า มีผู้ใหญ่และคนในพรรคเพื่อไทยหลายคนโทรศัพท์มาสอบถามข้อเท็จจริงขณะที่บางคนถึงกับบอกว่าหากไปต่อไม่ได้ก็อย่าไปฝืน อย่างไรก็ตามตนโชคดีที่มีเพื่อนสื่อดีๆหลายสื่อหนึ่งในนั้นก็มีสื่อใน สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยที่ช่วยกันนำเสนอข่าวตามข้อเท็จจริงช่วยให้สังคมไทยโดยเฉพาะคนในส่วนภูมิภาคและชนบทได้รู้และเข้าใจข้อมูลและข่าวสารอย่างถูกต้อง ดังนั้นบทบาทของสื่อกับภารกิจด้านความมั่นคงเช่นสื่อในส่วนภูมิภาคจึงมีส่วนสำคัญอย่างมากในการจะต่อสู้กับข่าวปลอม เฟคนิวช่วยให้คนในส่วนภูมิภาคและชนบทที่ส่วนใหญ่ยังไม่เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกที่ผลิตข่าวปลอม ซึ่งสามารถจะผลิตและเผยแพร่ได้ง่ายและลงข่าวได้ซ้ำๆอย่างต่อเนื่องได้รู้และเข้าใจเป็นผู้ที่ทันการทันเกมทันโลกและทันคนจนไม่ตกเป็นเหยื่อของผู้ที่ต้องการจะปล่อยข่าวปลอมได้